เดี๋ยวคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้ว เราจะเปลี่ยนกัน
ครับ
ลอง
อืม
นะสลับกันขับว่าผมเมื่อกี้ผมขี่คันนี้มาแล้ว ผมมีอยู่ในใจแล้ว
อืม
ผมจะบอกให้ว่ามันเป็นไง
อืม อืม
แต่ว่าตอนเราขับคันนี้คันเดียวเนี่ยเราไม่รู้
อืม
เมื่อกี้คุณขับคันนู้นมาเป็นอลูคันนี้คาร์บอนนะ
อืม อืม
คุณก็จะไม่รู้
อืม
ทีนี้เราจะมาลองเปลี่ยนกันขับรอบหนึ่ง
อืม
นะรอบหนึ่งคงรู้เลยมั้ง2 โล
รู้รู้รู้
เนาะ เปลี่ยนกันขับรอบหนึ่งแล้วจะมาลองสรุปดูว่า ความ feel
อืม
ยังไง และเดี๋ยวเราจะมี
อืม
Spec ให้หมดเลย
อืม
ดูเราไปนะฮะประมาณเดี๋ยวเราปั่นรอบหนึ่ง
อืม
ปั่นรอบหนึ่งไม่นานหรอกมั้งเนาะประมาณนาทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็แล้วเราไปพักที่จุดพักรถแล้วดูท้ายคลิปเลย
ครับ ครับ
เนาะว่า
โอเค
ดูที่ท้ายคลิปว่า Spec เป็นยังไงราคาเท่าไหร่
อืม ครับ
ระหว่างทวิตเตอร์
อืม
เป็นเสือภูเขาเฟรมคาร์บอน full คาร์บอนเลยคาร์บอนทั้งหมดเลยเบาเบาไหมคุณลองยกดิ
อืม อืม เบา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 
ฮะ
เบา
โอ้โห
10 โล
นะจานหน้าใบเดียวจานหลัง13 speed
ผมก็ไม่อยากจะบอกว่า10 โลไม่บอกน้ำหนักแล้วกันแต่รู้ว่าเบา เพราะว่าปกติเราก็ยกจักรยานพับเอยอะไรเอยมา
คันนี้ก็เป็นของ Twin X นะฮะจานหน้ากี่ speed จานหน้า3จานหลัง 7เป็น
สามข้างหลังเจ็ด 21 ใช่แต่อันนี้ 13ล้วน
21 นะก็คือ อันนี้13ล้วน
ครับ
นะจานใหญ่อันนี้จะเป็นอาลู นะฮะเฟรมอลู นะ อันนู้นแตกต่างคือตรงนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้าด้วย
อืม
นะความนิ่มนวลมันจะนิ่มนวลมากในการบีบนะฮะเกียร์ไฟฟ้าอย่างนี้
อืม
เนาะ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวลองดูแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
อืม
นะ
ครับ
ผมจะสรุปราคาให้เลยนะ เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นให้ด้วยนะ เขาบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษเลย นะที่ Bike Sure นะฮะผมจะปักรายละเอียดต่างๆเบอร์โทรติดต่อไว้ในคำอธิบายใต้คลิป นะฮะตอนนี้อยู่ที่สกายเลนนะอากาศร้อนจริงๆนะฮะผมบอกตรงว่าร้อนจริงๆร้อนไม่ใช่ร้อนธรรมดานะร้อนจริงๆด้วย นะฮะช่วงนี้ หลายๆคนบ่นนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่นะ เราก็ยังเอาจักรยานมาลองให้สมาชิกดูนะ
อืม
ถึงเราจะร้อน กูก็ไม่กลัว
ถึงเราจะร้อนก็ต้องร้อน
ก็ร้อนไป นี่นะฮะ ผมขอติดไว้ตรงนี้นะเรียวๆนะ ขอแบบเรียวๆนะฮะ เป็นไง อันนี้เป็นเกียร์นี่นะฮะเป็น shifter ตัวเดิมนะก็คือใช้วิธีกดอย่างนี้นะเปลี่ยนเกียร์ เป็นไงคุณ
ดีครับ
ต่างไหม
ก็ต่างนะต่างเลยแหละ
มันเบาขึ้นใช่ไหม
ต่างอย่างชัดเจนแล้วก็
ผมมีความรู้สึกว่าผมขี่คันนู้นมาขี่คันนี้คันนี้มันหนักกว่า
ใช่
เป็นไงเบาเลย
ใช่
ไหนลองฟรีสิ นี่เห็นไหมฮะก็คือเป็นดุมแบริ่งนะ
ครับ
ดุมคาร์บอนด้วยนะฮะ
ตอนนี้ผมกำลังลองระบบเกียร์อยู่
นะนิ่มไหมดูมันเปลี่ยนดิ
อืม
ไหมแทบไม่รู้สึกเลยนะ
อืม
บางทีผมเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บผมไม่รู้เลยนะว่ามันเปลี่ยนแล้ว
ว่ามันสุดแล้วพี่โหน่งยังถามเลยว่าสุดหรือยัง
ใช่แต่ว่าที่เรารู้คืออะไรไหมขาเรามันเบามันหนักขึ้น
ใช่
ใช่ไหม
คือถ้าหลุดไปจากเกียร์สามเอ้ยเกียร์สี่เกียร์ห้าเนี่ยจะไม่รู้สึกเลยว่าเปลี่ยนเกียร์
ใช่ใช่
จะไม่รู้สึกเลยเพราะว่าเฟืองขนาดเฟืองเนี่ยมัน จะนิดเดียวใช่
ใกล้เคียง ใช่แต่เรารู้สึกว่าความเร็วหรือรอบมันต่างกัน
ใช่ ใช่เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเฟืองใหญ่ผมเริ่มรู้สึกแล้ว
เริ่มรู้สึกว่ามันเบา
เนี่ย
ไหนคุณลองเอาให้ขึ้นสุดที่ผมอยากดูรอบขาคุณเอาสุดเลยไปอีก
ไม่ เนี่ย
ไปอีกนี่มากไปละเนี่ยนะฮะจะเห็นว่า
แทบไม่ ปั่นไม่ไป
ไปเลย เอาให้สุดข้างบนเลยขึ้นไหม ขึ้นไปละ
อ่า
อีก
อันนี้ยังไม่สุดอีกเหรอ
ยังอีกได้อีกหนึ่งอีกปันหนึ่ง
โอ้โห โอ้โห
นี่สุดละ
คือปั่นแทบไม่ไปเลย
ไหน คุณปั่นนะปั่นไปเดี๋ยวผมจะขอดูรอบขา
โอ้โห
เนี่ยฮะเอาไว้ขึ้นเขาจริงๆเลยนะเนี่ยเห็นไหม มันหวิวมาก
คือปกติแล้วถ้าเกิดขึ้นเขาจริงมันจะต้องใช้ขนาดนี้
ต้องอย่างนี้เลย
ใช่ไหมเนี่ย
สมมุติว่าถ้าขึ้นอินทนนท์ขึ้นเขาใหญ่มันต้องอย่างนี้
อืม
นี่แหละเห็นไหม อันนี้คุณลด
ซึ่งถ้ามาขี่อย่างนี้ขี่ไม่ได้นะ
ขี่ทางเรียบไม่ได้เลย
รับรองล้มแน่ถ้าเกิดนี่
นะเมื่อกี้มันไม่ไปจริงๆนะ
อ่า
จะเห็นรอบขาคุณลองเปลี่ยนเกียร์ผมจะได้นี้จะให้สมาชิกดูรอบขานะ
นี่อันนี้
อันนี้ปกติ
ปกติแล้ว
เบาหน่อยแต่ก็ปกติ
อ่า
ลองเปลี่ยนรอบไปรอบนอกให้รอบขามันต่ำขึ้นต่ำขึ้นลองใช้ความเร็วนะฮะก็สามารถเนี่ย
เนี่ย ตั้งแต่เกียร์เนี้ยไปจะไม่รู้สึกว่าเกียร์เปลี่ยนละเนี่ย
นิ่มมาก
แล้วยิ่งเล็กๆเนี้ยอย่างเงี้ยจะไม่รู้สึกแล้วแต่รู้สึกว่าขาตึงขึ้น
นะ
เนี่ยอย่างเงี้ย
มันเร็วขึ้นนะเห็นไหมจะเห็นได้ว่าคุณรอบขาเท่าเดิมแต่ความเร็วมันเนี่ยไปละไปละ
อ่า เนี่ย
ใช่ไหม
อันนี้หมดหรือยังไม่รู้
ยังอีกต้องเยอะสี่ห้าเฟืองอ่ะ
อันนี้เปลี่ยนไหม
ฮะ
เปลี่ยนไหม
กดสิ
อ่า
เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน กดขึ้นก่อน ขึ้นแล้วแล้วก็เปลี่ยนลง ลงไปแล้วลงไปอีกได้นะเห็นไหม
อ่า
ยังอีกได้อีกนะเนี่ย
เนี่ยนี่
เนี่ยสุดละ
ตึงแล้ว
เนี่ยเห็นไหมจะเห็นได้ว่ารอบคุณปุ๊บมันไปเลย
อ๋อมันมีระบบ safety อย่างนี้ อีกนิดนึง ถ้าเราขึ้นสุดและลงสุดเนี่ย กดเนี่ยมันมีความรู้สึกกดแต่ว่าเกียร์เนี่ยจะไม่เปลี่ยนแล้วมันจะว่าวไปเลย
ใช่ใช่
เพื่อไม่ให้ ระบบโซ่เนี่ยมันตกราง
ใช่มันจะให้เราย้อนก่อน
อ่าใช่
ย้อนทีนึงก่อนเพื่อให้เราชัวร์ confirm ว่าเราเปลี่ยนจริงนะ
อ่า ใช่เนี่ย อ่า
เป็นไง
ใช่
นะฮะก็คือจะนิ่มหน่อยนะจะไม่กระชากเหมือนของผม
อ่า
ของผมจะทั่วไปเกียร์ทั่วไป
เราจะจอดตรงนี้ไหม
ไปก่อนก็ได้ไปตรงนี้นะมีที่เขาอยู่นะ
หรือเราไปข้างหน้านู่นเลยก็ได้
ไป นะ เอาตรงนี้ดีกว่ามาไหนๆก็ไม่มีคน นี่ตรงนี้เลย นี่นะฮะแปลกใหม่พื้นแดง นะปึ๊บ
แต่ปกติถ้าเขามาวิ่งก็อย่าทำแล้วกัน
นะตอนนี้ไม่มีคนนะฮะต้องเนี่ยเอาเดี๋ยวเราจะนอนอย่างนี้นะเบาๆนะ นี่วิธีจอดรถอีกวิธีหนึ่งนะฮะง่ายๆคืออย่างนี้เดี๋ยวผมช่วยคุณ นี่นะฮะเอา stand นะอันนี้เป็นพื้นยางนะ นี่นะฮะ คือถ้าจอดอย่างเงี้ยรถที่ไม่มีขาตั้งอ่ะไม่ล้มแน่นอน เพราะมันล้มไปแล้ว นี่นะฮะก็แค่นี้เอง ทางนี้นะฮะเอา stand ขึ้นมาอย่างนี้ ทางนี้นะ แล้วก็ อย่างนี้นะฮะค่อยๆนอน เห็นไหมฮะ แค่นี้เองนิ่มๆจะเห็นได้ว่า แฮนด์ จะช่วยประคองแล้วก็หลักเนี่ย stand ช่วยเห็นไหมไม่มี stand ก็คือตรงเนี้ยตรงที่ปั่นเนี่ยและอันนี้เป็นพื้นยางนะเนี่ยเป็นพื้นยางไม่ต้องกลัวนะ นี่อย่างเงี้ยจบ ไม่ไหลไม่ล้มแน่นอน นะวิธีที่แต่ว่ามันจะเกะกะคนเดินหน่อยนะ แต่ตอนนี้ต้อง เรามาช่วงสายๆนะ
เอาแค่ว่าเหตุจำเป็นแล้วกันเอาแค่เหตุจำเป็นแล้วกัน
ไม่มีคนนะฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วถ้าเป็นผมเป็นเจ้าของรถผมก็
นี่
ไม่ได้อยากจอดวิธีนี้ด้วย
คุณรู้สึกว่าตอนนอนแล้วมันดูไม่ดีใช่ไหมแต่จริงๆเมื่อกี้จะเห็นได้ว่าเรานอนอ่ะเราไม่ได้แบบ
เข้าใจ
พามันล้มเราวางมันลงไป
ไม่เผื่อคนแบบคนอื่นแบบอยู่ดีๆเดินมาโหเฮียเล่นอะไรกันวะ
คนอื่น นะ
มานี่มาพี่
นี่นะฮะ
หงนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะฮะ
อ่า
สองคันนี้ที่เป็นเฟรมอลูมิเนียมกับเฟรมคาร์บอนแล้วก็เกียร์เดี๋ยวผมอธิบายเกียร์แบบปกติแล้วก็เกียร์ไฟฟ้าแล้วก็ดิส
ฮะ ยัง เกียร์ไฟฟ้า
สายกับดิสน้ำมันแล้วก็วงล้อแตกต่างกัน 1 นิ้ว
แล้ว ฝากคุณเอานี่ออกด้วยโบชัวอยู่หลังผมมา
อยู่ตรงไหนครับในกระเป๋า
ช่องหน้าช่องเนี่ยรูดซิปข้างหน้า
โอเคผมเจอแล้ว
เห็นไหม แล้วปิดให้ผมด้วยเดี๋ยวของหล่น
นะอันนี้อย่าเพิ่งนะ
เอาออกมา2 อันเลยนะ นี่กระเป๋าผมนะ
นะ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูใบวัวชัวร์นะเดี๋ยวค่อยมาดูนะ
โดเรมอน อ่าฮะ
เอาความรู้สึกของผมก่อนเลยนะ แตกต่างจริง
แตกต่างจริง
เกียร์เนี่ยแตกต่างจริง
อ่าฮะ
อารมณ์ของระบบเกียร์อันเก่าเนี่ยเราได้รู้สึกเหมือนการได้เปลี่ยนเกียร์เองได้เหมือนแบบ
อ่าฮะ แมนนวล
เหมือนแบบอารมณ์เกียร์ธรรมดานะในชีวิต
อ่าฮะ
มันจะเงยมีความสปอร์ตนิดๆในการที่ปั่นก็คือเหมือนกับเรียกแล้วเหมือนแบบกดปุ๊บลุบ
คลิกคลิกคลิกรู้สึกได้ feel ในการที่เฟืองมันขยับ
ครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกับเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยก็จะเหมือนแบบเกียร์
อือฮึ
VCT ไปเลย
อ่า
อารมณ์แบบเฮ้ยกูเปลี่ยนเกียร์ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เหมือนขับรถออโต้
ก็จะสะดวกสบายมากขึ้นแต่ถามว่าพูดกันจริงๆนะพูดกันจริงๆว่าเรื่องที่ว่าสองอันเนี้ยอารมณ์เปลี่ยนเกียร์แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
นะ อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
แล้วแต่คนชอบละอันเนี้ย
อืม
สำหรับผมนะแล้วแต่คนชอบ
ฮะ
แต่ถ้าพูดกันจริงๆนะ ผมขอเลือกเกียร์ไฟฟ้า
ใช่ไหม
เพราะว่าผมคนนึงเนี่ยชอบอะไรที
นิ่มนวล่
มันนิ่มนวลแล้วก็ใหม่ๆ
อ่า
นะสอง
ชอบทันสมัย
ชอบทันสมัยสองระบบดิสที่เป็นน้ำมันเนี่ย
อ่าฮะ
กับดิสที่เป็นสายเนี่ยก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเหมือนกัน
อ่า ต่างกัน
อันนี้ใช้แรงเหมือนเดิมแต่มีความหนึบ
อ่าฮะ
พี่หน่งนึกออกใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องแบบระบบสายยังไม่ใช่ไฮดรอลิกอะไรขนาดนั้น
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช้สายในการกด
จึ งเวลาเราบีบเนี่ยเราก็เหมือนแบบเราใช้แรงเหมือนแบบมีเบรก
ใช้แรงกด อ่า
เหมือนปกติแต่ถ้ากลับมาเป็นตัวดิสน้ำมันเนี่ย
แตะ
จะมีน้ำมันเนี่ยเข้าไปดัน
อ่า
กระบอกลูกสูบทำให้ดิสเนี่ยทำงาน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ซึ่งก็จะเบาแรงของเรา
ก็คือกดนิดเดียว
คนนี้เดียวนะฮะอันนี้คือเรื่องเบรกนะครับ
มันทำงานแล้ว ครับ
แล้วก็มาเรื่อง
อ่า
body อลูมิเนียมกับ body คาร์บอนเนี่ยก็ต้องบอกแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะ
อ่าฮะ
ถ้าเอาตัวผมนะเอาคำว่าชอบก่อนนะผมชอบอลูมิเนียมมากกว่า
อลูมิเนียม
เพราะว่า ผมรู้สึก ต้องการน้ำหนักมันนิดนึงในการขี่แล้วก็
อ่า
อาจจะน้ำหนักเนี่ยอาจจะ
มันเบา
เบา
อ่าคุณชอบแบบหนักๆมีน้ำหนักหน่อยนึง
อันเนี้ย ใช่หนักๆนิดนึง มีน้ำหนักหน่อยนึง
ไม่ใช่ว่าหนักๆมีน้ำหนัก
นะฮะ นะครับแล้วก็ความผมว่าความแข็งแรงเนี่ยอลูมิเนียมเนี่ยน่าจะแข็งแรงกว่า
น่าจะแข็งแรงกว่า
นะครับ
ใช่ไหม
มาถึงเรื่องเกียร์หน้า
อ่า
ที่ไม่มีเกียร์กับ
อืม กับมีเกียร์สาม
นี้
speed ข้างหน้า
ถ้าเกิดพูดจริงๆสำหรับคน advance ไปแล้วเนี่ยเรื่องตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย
ไม่ใช่ปัญหาละ
เพราะคุณจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องใส่1เมื่อไหร่ที่ต้องใส่2เมื่อไหร่ต้องใส่3
อ่า
แต่ถ้าเป็น user ใหม่เนี่ย กังวลแน่
อาจจะงง
อาจจะหัวทิ่มได้
ใช่เพราะว่า สับจานหน้ามันจะไม่เหมือนจานหลังนะ
ใช่ครับ
จานหน้าตอนมันสับมันมีสามเกียร์มันจะกระชาก
ใช่ครับ
พึกพึกพึกบางทีสับไม่ถูกเนี่ยไปลงจานเล็กเนี่ยปุ๊บเลยนะหวือ
ใช่ครับ ครับ แล้วก็ส่วนเรื่องที่ไม่ใช่ครับ
แต่นู้นมันไล่เนาะ มันไล่ speed ไป
ใช่ครับ เรื่องล้อเหมือนกันที่
อ่า
1นิ้วมีผลเห็นได้ชัดขนาด28กับขนาด29
อืม อ่า
ขนาด28เนี่ยหน่วงน้อยกว่าใช่
คันนี้เล็กกว่านะ
แต่อันเนี้ยได้รอบมากกว่า
ได้รอบมากกว่า
ส่วนสูงอย่างที่พี่นงบอกไม่ได้แตกต่างกันเลย
ฮะ
นะครับอันนี้ส่วนมากผมเนี่ยจบแล้ว
ฮะ
แล้วผมเลยฟันธงเลยนะผมฟันธงนะ
อ่า
ขึ้นอยู่ที่งบของคุณ
อืม
แล้วที่ว่าคุณเนี่ยพึงพอใจกับงบ 30,000 หรือเปล่าอันนี้ผมตีรวมๆนะแต่ถ้าเกิดคุณแค่อยากเริ่มต้น
อ่า อ่าฮะ
คันนี้ตอบโจทย์คุณแน่
อ่า
เพราะคุณซื้อคันนี้ไปก่อนคุณจะใช้สมบุกสมบันขนาดไหนก็ได้
ไม่เสียดาย
ไม่เสียดาย
ใช่
แต่ถ้าเกิดคุณมาซื้อตรงนี้เนี่ย
เก่งแล้ว
ต้องคำนึงถึงเยอะนะ
อ่า
30,000
สมมติคุณต้องเก่งพอสมควร
ใช่ครับ
ต้องปั่นได้จริงจังพอสมควร
อีกนิดนึง เสือหมอบไม่ใช่ว่าคนไม่มีทักษะจะปั่นได้เลยนะ
อ่าเสือภูเขา
เสือภูเขาเนี่ยไม่ใช่คนมีคนไก่กาอาราเล่ขี่รถแม่บ้านมาปุ๊บแล้ว
อ่าอ่า
มาปั่นแล้วจะได้เลยนะ
อ่าฮะ
ผมว่า
ใช่ใช่ต้องมีระบบเกียร์
ไม่ใช่นะ ต้องมีระบบทุกอย่าง
ต่างกันนะ
นะ
ทุก ต่าง
พี่โหน่งมั่งเอามา
ผมเหมือนคุณนั่นแหละ
เหมือนเลยใช่ไหม
ใกล้เคียงกันคือ feel ที่คุณพูดมาผมรู้สึกเหมือนกันเลย
ใกล้เคียงเลย เหมือนกันเลยใช่ไหม
นะประมาณนี้เลยเพราะเราเปลี่ยนกันขับ
อ่า ครับผม
คราวนี้เรามาดู Spec ดีกว่า
มาดู Spec ครับ
ขอเป็นตัว Tin X ก่อนนะนี่
ทีมเอ็กนะ
Spec ไม่ใช่ Spec เขามี Spec ให้นะ
ปิด อ่า
นี่นะฮะก็คือนี่
อ่า โอ้ราคาบอกแล้วนะสรุปเลย
เนี่ยนะก็คือไซส์18นะ
ไซส์18
6,900 นี่
6,900
6,900 เลยนะฮะ
อืม
นี่นะ
อืม
ล้อ29นะล้อ 29นะไม่ใช่28 นะ
129 129 อ๋อ
มันต่างกันนะฮะเฟรมอลูนะฮะตะเกียบหน้าโช้คอัพเนี่ยมีตัวล็อกนะฮะชุดเกียร์ชิมาโน่
อืม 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 อืม
เป็น TZ7 Speed นะฮะ
TZ นี่ก็คือตระกูลของเสือภูเขาเลยโดยเฉพาะ
ใช่แล้วก็ข้างหน้า3รวมเป็น 21 speed
ครับผม 21 speed
มาดูอีกคันหนึ่งนะ
นะครับโอเคครับมา
เห็นไหม
อันนี้ราคา
นี่นะฮะ
6,900 นะ
6,900นะย่อมเยาวนะอันนี้ผมเอา
โอ้นี่
Spec มากลางเลยนะ
อันนี้ Spec
นี่นะฮะ
เยอะนิดนึงนะ
เนี่ยเป็น Warrior นี่แม้ Spec Warrior Pro
อ่า อ่า
OX 13นี่เห็นไหม OX คือชุดขับ
อ่า ชุดขับ
O เป็น OX 13เลยนะก็ 13 speed นะเฟรมเป็น full carbon โช้คลม
ครับผม full carbon โช้คลม
นะมีรีโมทรีโมทหมายถึงตรงนี้นะฮะอ๋อตรงนู้นหมายถึง
รีโมท รีโมทนี่ รีโมทตรงนี้ มาดูเดี๋ยวเผื่อเขาไม่รู้ นี่นะ
เนี่ยตัวนี้
ต้องอธิบายอีกไหมเนี่ย
ตัวนี้คือล็อกโช้คได้
กดเนี่ยจะล็อกตัวถ้ากดไปอีกทีจะปลดล็อก
ใช่ นะฮะ
แต่อันเนี้ยคือแบบบิดโอเคแค่นั้นเอาต่อครับเดี๋ยวจะน็อกเรื่องไปอีกยาวไกล
นะ ชุดขับนี่เห็นไหม OX 13 นะระบบเกียร์ไฟฟ้า
ชุดกับ OX 13 ครับผม
นี่ ตีนผีนะฮะเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย13
อ่า
speed เบรกดิสน้ำมัน
ครับผม ดินน้ำมัน
นี่นะดิสน้ำมันที่คุณบอกเลย
ครับผม
นะฮะ ระบบโช้คเป็นโช้คลมนะ
โช้คลม
โช้คลมก็คือมีลม
เอาไม่ใช่โช้คน้ำมันโอเค
โช้คลมนะกะโหลกกวง
กระโหลกกวง
กะโหลกกวงนะจะเห็นว่านี่คำว่ากะโหลกกวงกับกะโหลกไม่กวงต่างตรงนี้
เดี๋ยวจะไม่รู้
เนี่ยอันนี้จะมีเนื้อเหล็กอยู่ข้างในนี้
อ่า
มันมีน็อตมีอะไรอยู่อย่างนี้
อ่า
กะโหลกกวงมันจะโล่งอย่างนี้
เดี๋ยวจะถามอีกว่าทำไมจะต้องกระโหลกกวงอีก
นะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยน้ำหนักแค่กรัมเดียวสำหรับจักรยานเนี่ยมีผลมาก
ใช่ มีผล ใช่นะเพราะเราลดเนื้อเหล็กตรงเนี้ยไปมันไม่ใช่กำเดียวนะมันขีดเลยนะก้อนหนึ่งอ่ะ
ใช่ อ่า ใช่ครับอ๋อตั้งกี่เราลืมพูดถึงเรื่องโช้คผมว่าโช้คสองต้นเนี้ยสองอันเนี้ยไม่ได้แตกต่างกันไม่ได้แตกต่างกันเลย
ฮะ
ซึ่งกับความชอบ
นะ
โอเคเอาต่อครับ
อันนี้ผลเมื่อกี้เราข้ามไปตะโหลกกวงนะฮะในขนาด129เหมือนกันนะฮะ
เอา 129เหมือนกัน
ยางน้ำหนักโอเคอุ้ย 11 กิโล
อ่า 11กิโลใกล้เคียงนี่มา
4.2 เอง นะไซส์ก็คือ15.5นะฮะ
อ่า
เนี่ยสี
อ๋อมีเขียว
เขียวดำขาว
เทา
เทาปูน
เออ
นี่ราคาเนี่ย อย่างที่บอกว่าราคาเนี่ย
ราคาเต็มนะ ไม้ฟาร์ม30,000
38,000
โอ้นี่
นี่นะฮะแต่ว่าตอนนี้
หายไป10,000
เขาขายไปเนี่ยเขาลดให้10,000เลย
หายไป10,000
ประมาณนี้เลย 9,000 ถึง 10,000 เลย
ที่ไหนพี่
ที่ Bike Sure นะฮะถึง
ไบชัวร์นะโอเค
เหลือ20,000 กว่าบาทอย่างที่บอกนะฮะเนี่ยมี
อืม
Spec ให้ครบเลยนะฮะ
โอเค
อยู่ที่ Bike Sure
ครับผม
เดี๋ยวถ้าเกิดใครไม่รู้จะจอดไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทร
ด้านล่างแล้วกัน
คำรายละเอียด ในคำอธิบายใต้คลิป
ครับผม
แต่ถ้าใครที่ดูคลิปแล้วกดไปดูไม่เป็นลองถามลูกถามหลานบอกว่าสมมุติว่าพูดตรงๆนะ หลายสมาชิกหลายท่านยังกดไปดูคำอธิบายใต้คลิปไม่เป็น ผมก็คนหนึ่งอ่ะสมัยก่อนผมก็กดไม่เป็น
อ๋อ นิดนึงนิดนึงถ้าใครอยากรู้เรื่องสีเนี่ยอาจจะใกล้เคียงนะอาจจะใกล้เคียงนิดนึงนี่สีเขียว
ไหน นี่สี นี่สีนะ
สีเทาสีขาวสีดำ
โอ้สวยนะที่เรามาขี่คือสีเทานะ
สีเทาสีเทาอิฐเนี่ยแหละที่เขาบอกเนี่ย
ครับ
อ่าโอเค
นะแล้วก็มีสีหลายสีนะ
ครับผมเนี่ยสีเทาโอเค
นี่นะฮะโอ้ชื่อเขานะเทาปูน
สีเทาปูน
โอโลขาวดำเขียวเขียวโอเคโอลุนสีอะไรวะ
ดำ โอเคได้ รู้จักแต่สีช็อกโกแลต
นะก็คือให้หลานๆนะหลานๆกดให้
อืม
เด็กๆเนี่ยเขาจะกดเป็นนะเขาดูปุ๊บเขากดรู้เลยว่าคำอธิบายใต้คลิปกดตรงไหน
อืม อืม
บางทีตอนเราดูใน YouTube มันอาจจะซ่อน
อืม
นะมันซ่อนนะแต่หลานๆลูกๆเรากดเป็น
คืออี กนิดนึงไม่ใช่ว่าเราที่ท่านอ่ะพิมพ์มาบอกเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่ได้อยากดูให้แต่คนอ่ะทักมาเยอะมากจนเราอ่ะไล่ตอบไม่ถูก
ใช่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 
เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนิดนึง
ใช่
เราอ่ะทิ้งข้อมูลไว้ทางด้านล่าง
เยอะมาก
ใช่
ทั้ง Facebook
ไลน์
เบอร์โทรแผนที่ไลน์เบอร์ติดต่อร้านหรืออะไรหลายๆอย่าง
ใช่ ใช่ ไปดูข้างล่าง
ให้หมดเลย
นิดนึง
บางคนน่ะถามมาแค่ขอเบอร์โทร
อ่า
จริงๆ
เรามีให้หมดเลย
คุณกดไปดูข้างล่างคุณจะรู้ถึงแผนที่บางคนถามมาว่าร้านอยู่ไหน
ใช่ครับ อืม
นะ
อืมฮึ
บางทีถามมาร้านอยู่ไหนปุ๊บตอนเราตอบว่าร้านอยู่ตรงนี้ครับเบอร์โทรอะไร
อ่า
ถามมาอีกตอนเราบอกเบอร์โทรปุ๊บเขามีเฟซไหม
อ่า
จริงๆเนี่ยถ้าคุณกดไปดูในคำอธิบายผมให้หมดเลยนะไลน์
ใช่ครับ
คุณสะดวกช่องทางไหนคุณติดต่อได้หมดเลย
ติดต่อเบอร์นั้น ครับนะโอเค
นะ ก็โอเคเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปขี่สนุกสนุกนะ
นะได้ อืม
ทริปตรงนี้เป็น คลิปรีวิว
ครับ
ผมบอกตรงเลยเป็นการเอารถมาลองแล้วก็รีวิวให้
ครับ
นะรีวิวที่ร้านเพราะสมาชิกเขาบอกว่ามารีวิวเนี่ยโอเคอยากจะให้
ครับ
มาบอกมาอะไรอย่างนี้
เออ
เราก็เลยมาเอามาลองให้เลย
เออ
อยากให้เราลองรถแบบไหนบอกได้เลยนะบางคนบอกอยากให้ลองใจแอนอยากให้ลองนู่นลองนี่บอกผมได้เลย
ครับ อ๋อใช่ โอเค
อะไรนะเป็นพวกอะไรวะ ทัวริง
อ่า
ลองได้เหมือนกัน
อ่าได้
นะถ้ามีนะ fixed gear
หรือวินเทจก็ได้
เอาพูดตรงๆ fixed gear เคยลอง
ยังครับยังไม่เคยขี่อะไรยาวๆขนาดนี้
ยังไม่เคย กูต้องลอง fixed gear สักทีนะ
ได้เดี๋ยวเรารีบไปดีกว่าเดี๋ยววันนี้
เพราะว่ามีรปภ.เข้ามาดูอันนี้เราก็ขออภัยนะอันนี้เราอยู่ในเลนวิ่งนะแต่เนื่องด้วยตรงเนี้ย
คือ มันล่ม
ตอนเนี้ยมันไม่มีคน
คือจริงๆแล้วอะถ้าเกิดมันมีคนวิ่งตามปกติอะเราคงไม่ทำอย่างนี้
ไม่ได้นะ ช่วงเวลาเร่งด่วนสมมติตอนเช้าตอนเย็นที่คนมาวิ่งเยอะ
อืม
จะไม่ได้แต่ตอนเนี้ยเนื่องจากว่าเราอยากจอดฝั่งนู้นแต่มันไม่มีแดดเอ้ย
ขอนิดนึง ขอนิดนึงขอนิดนึง
มันร้อนนะฮะทางนี้มันมีต้นไม้ผมต้องขออนุญาตนะเพราะว่ามันไม่มีคนจริงๆนี่เรายืนถ่ายมาไม่มีคนผ่านมาเลย
ครับ โอเค อ่า
สักนิดเลย
เดี๋ยวถ้าเราออกไปเราโดนเอ็ดเราก็จะน้อมรับความผิดโดยสมบูรณ์แบบ
ต้องขออนุญาตจริงๆนะเพราะว่า
โอเค
มันร้อนอ่ะแล้วตรงเนี้ยมันมีร่มมันด้วยเตียที่พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้แล้วตรงนี้มันมีต้นไม้
ได้ได้ ครับผม
นะไปละยาวไปละ
ครับ
ขออนุญาตเร็วๆเลยนะเพราะว่าเราทำรีบเร็วคุณจะขี่คันไหนผม
เดี๋ยวผมขี่คันนี้ดีกว่า
เอาคันนั้นเหรอ
ผมว่าผมชอบคันนี้มากกว่า
อ๋อคุณชอบแบบมีน้ำหนัก
อ่า
แล้วผมไปคันนี้
โอเคครับผม
นะ
ได้
โอเคครับ ไป